เราจะไป ไปไหนนะคะ นครนายก
เราไปกับอะไรคะ
กับปา ปาเจโร่สปอร์ตตัว
วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทางทั้งหมด
สี่ค่ะ
สี่คน อ่า
น่า
ข้างหน้าน้อง
สวยๆปอค่ะ
จากอะไรคะ
เกาะล้อพาเที่ยวค่ะ
โอเค ข้างหลังค่ะ รายงานตัวหน่อยค่ะ
ออนค่ะปอกไกด์ค่ะ
จาก มีเป็นเพจใช่ไหมคะ
ค่ะเพจ
ไปติดตามได้ เดี๋ยวเราจะแท็กลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง
น่า
อืม โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าวันนี้เราจะพาไปที่ไหนกันบ้าง
อ่าใช่
เนาะแล้วจะสนุกแค่ไหน
ไหนจะมันแค่ไหน
อ่า
จะหนึบจะเหนียวจะนอนเท่าไหร่ ไปดู
โอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะค่ะ
ค่ะ
เราชะลอนิดนึงครับติดรถ
โอเค เปลี่ยนเป็นขับสี่เรียบร้อยครับ
บรรทุกขยะนิด
สังเกตตรงมุมขวาบนนี้นะครับ
โอเค
ครับผม
นี่กระพริบกระพริบ
อ่า
อันนี้คือสี่เฮดละ
CH แล้วใช่ครับ
อ่า อันนี้คือขับสี่นะจ๊ะ เราจะลุยแล้วนะคะ เราจะไปลุยน้ำกันแล้วค่ะ ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เอาลึกแค่ไหนดีครับ
เบื้องต้นวันนี้เราจะได้ใช้ทั้ง
อ่าขอลึกสุดเลยค่ะ นี่เราจะลง
น้
ไปทานน้ำแล้วนะครับ อ๋อ
เมื่อหยุดกระพริบก็คือพร้อมลุยครับ
รอจนกว่าไฟจะหยุดกระพริบนะครับ ถ้าไฟยังกระพริบอยู่นั่นหมายความว่า
อ๋อ
ระบบยังไม่ทำงาน
อืมอันนี้คือทำงานแล้ว
ถ้าเกิดว่าไฟยังกระพริบอยู่แล้วยังไม่ทำงานเราลองคลายเบรกก่อนนิดนึงครับ
ทำงานแล้วใช่
คลายเบรกนิดนึง ถ้าเกิดว่าเข้าแล้วก็โอเค เดินหน้ากันต่อครับ เดี๋ยวเราจะลงสู่ลำธารนะครับ
ลำไทยอีกแล้วลำไทยอีกแล้วเราจะไปลำไทยแล้วนะคะ
ำโอเค
ให้เว้นระยะไว้หนึ่งช่วงคันนะครับ คันเว้นคันได้เลยนะครับ
เว้นระยะห่างไหมเรา
ครับ โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูที่หัวเนินนะครับ
เอาค่ะ
อ่าสังเกตลายที่คันหน้าวิ่งนะครับ
อืม
เราตามลายที่คันหน้าวิ่งไปเลย
โอเลี้ยวขวาลงลำธารมานะครับพอถึงลำธารแล้วเราเลี้ยวซ้ายนะครับ วิ่งชิดซ้ายนะครับ วิ่งชิดซ้าย
ตอนนี้เรา
มองเห็นไหม
ลงไปตรงๆนะครับ ลงไปแล้วตั้งลำหักซ้ายสุดวิ่งชิดซ้ายนะครับผม
อือฮึ
ในการเดินคันเร่งนะครับ ในช่วงระหว่างลงลำธารนะครับ
หักซ้ายสุดเลยครับ
ให้ใช้ walking speed หรือว่าความเร็วต่ำ
ค่อยๆเติมคันเร่งครับ
นะครับ
ค่อยๆเติมไปครับ
walking speed ก็คือเราปล่อยคันเร่งนะครับแล้วก็ให้รถเนี่ย
ยังซ้ายสุดอยู่ค่อยๆเติมไปครับ
เดินไปเองในตำแหน่งเกียร์ดีนะครับ
เติมไปครับ
แต่ถ้าเกิดว่ารถ
ไปเลยครับไปเลยครับ
พ้น
ยังไม่เดินเราสามารถที่จะเพิ่มคัน
พ้นพ้น
พ้นไปเลยครับ
เร่งได้นิดนึงครับ
พ้น ได้อยู่
แต่ไม่ต้องปั่นล้อนะครับ
ไปเลยครับ
เดินมาเรื่อยๆครับ ด้วยเทคโนโลยีของเครื่องยนต์แล้วก็ระบบช่วยเหลือเนี่ย
อ่า
สุด
ถูกถูกสุด
ทำให้ตัวรถเนี่ย
ยอดสุดยอด
ยอด
ไปด้วยความเร็วต่ำได้ครับ
เจ๋งเจ๋ง
โอ้
เราเดินทางกันต่อครับ เราใช้ 4LLC ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางได้เลย ตอนนี้ตำแหน่งเกียร์เป็น 4LLC นะครับ แล้วก็เดินทางกันต่อได้ จริงๆแล้วในเส้นเส้นทางแบบนี้ครับ เราใช้ 4LLC ก็สามารถที่อยู่ในตำแหน่งเกียร์ main หลักที่เป็นตำแหน่งเกียร์ D นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเดินคันเร่งได้ปกติ แต่ว่าความเร็ว ความเร็วสูงสุดนะครับ ที่สามารถทำได้จะอยู่ไม่เกินประมาณสัก 40ถึง60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยมีเรื่องของระบบเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นการทดเฟืองเกียร์นะครับทำให้มีพละกำลังมากขึ้น แต่ว่าความเร็วเราจะไม่สูงมากนะครับ เหมาะสำหรับเส้น แต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้ four low แบบนี้ครับ 4LC แบบนี้เข้าในเส้นทางได้ปกติ แล้วก็ลักษณะของการเดินคันเร่งเนี่ยก็จะไม่ต้องเค้นพละกำลังมากนะครับ ด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่มีมาแล้วก็เฟืองเกียร์ที่ทดมาเลยทำให้รถไปได้ง่ายขึ้นครับ แคมปิ้งนะครับเลี้ยวขวา ซึ่งในห้องเกียร์ตรงนี้ครับที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อมันจะมีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยใช้ four low เลยเนี่ย น้ำมันในอีกห้องเกียร์หนึ่งก็จะไม่ได้ทำงาน จะทำให้เฟืองเกียร์นั้น เกิดมีอาการฝืดหรือว่า crack หรือว่าขึ้นสนิมได้นะครับ ฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีรถขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วให้ใช้ 4LLC บ้างอย่างน้อย วันละหนึ่งกิโลครับก่อนเข้าบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าเดือนหนึ่งประมาณสักสิบกิโลสิบห้ากิโล
มันต้องใช้บ้างอะ
เพื่อให้น้ำมันได้ไปหล่อลื่นระบบเฟืองเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อบ้างครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่ได้ใช้เลยอันที่มันลอยอยู่ มันจะไม่ถูกน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
ให้มันหมุนเคลือบน้ำมันไปบ้าง
ก็วิธีการก็ไม่ยากครับก่อนถึงบ้านสักหนึ่งกิโลก็จอด
ค่ะ
แล้วก็เข้าเกียร์ว่างแล้วก็เข้า 4LLC แล้วเสร็จแล้วก็ขับถึงบ้านเลยครับ ให้น้ำมันมันได้หมุนเวียนในระบบเกียร์บ้าง แล้วก็พอถึงบ้านก็ปลดเป็นขับสองปกติได้
การทดสอบในครั้งนี้ มีทั้งทางเรียบ ทางฝุ่น ทางน้ำ ที่ล้วนแต่ทั้งลุ้น ทั้งสนุก โดยเฉพาะเพื่อนร่วมทางที่มีแต่สาวๆ มีการสลับปรับเปลี่ยนการขับ ให้ทุกคนได้รู้ถึงสมรรถนะการเข้าโค้ง การปรับเปลี่ยนระบบที่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้กัน สุดท้ายนี้ทีมงานอินฟอร์ไลท์ TV ต้องขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่ให้ทีมงานอินฟอร์ไลท์ได้มีส่วนร่วมทริปที่โหดมันและฮาบอกได้คำเดียว รอบหน้าขอไปอีกนะคะ。